เดี๋ยวเรามาคุยกับ ChatGPT ดีกว่าว่าเขารู้จัก Feelgreat หรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยวันนี้ไหมคะ
เธอรู้จัก Feelgreat โปรแกรมไหม
ใช่ค่ะ ฉันรู้จักโปรแกรม Feelgreat ของ Unicity ซึ่งเป็นระบบที่รวมผลิตภัณฑ์หลัก 2 ตัวคือ Unimate และ Balance ออกแบบมาเพื่อช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด การลดน้ำหนัก และสุขภาพที่ดีขึ้นโดยรวมค่ะ องค์ประกอบของ Feelgreat System N Unimate ทำจากสารสกัดเข้มข้นของใบเยอร์บาเมตช่วยเพิ่มพลังงาน ความชัดเจนของจิตใจ และควบคุมความอยากอาหาร มีสารสำคัญเช่น chlorogenic acids, theobromine และ mate saponins เซา Balance เป็นส่วนผสมของไฟเบอร์ สารอาหาร และสารจากพืช ช่วยชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลในเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและควบคุมน้ำหนัก วิธีการใช้งาน ดื่ม Unimate ในตอนเช้าเพื่อเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่น ดื่ม Balance พร้อมกับมื้ออาหารหลักของวัน เพื่อชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรต โปรแกรมนี้ยังส่งเสริมการกินแบบ intermittent fasting หรือการอดอาหารเป็นช่วงเวลา เช่นวิธีการอดอาหารแบบ 16 8 อดอาหาร 16 ชั่วโมง และกินอาหารในช่วงเวลา 8 ชั่วโมง หากมีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโปรแกรม Feelgreat บอกได้นะคะ